พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ารอยเท้าสัตว์บกในโลกนี้รวมได้อยู่ในรอยเท้าช้างจะใหญ่โตแค่ไหนก็เยียบลงไปในรอยเท้าช้างได้เพราะช้างมันใหญ่กว่าคุณงามความดีกุศลธรรมทั้งหลายจะรวมลงอยู่ในความไม่ประมาทถ,ถ้าผู้ใดไม่ประมาทเสร็จแล้วบุคคลนั้นจะยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นได้ถ้าประมาทในตอนหนุ่ม ก็จงตั้งใจใหม่ในตอนที่วัยกลางคนถ้าวัยกลางคนยังประมาทก็จงถือเอาประโยชน์ให้ได้ด้วยความไม่ประมาทในวัยสุดท้ายเรียกว่าปัจฉิมวัยเมื่อไม่ประมาทแล้วเราก็จะอย่างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแต่นี้ประมาทเหลือเกินปีหนึ่งจึงจะถือว่าเป็นปีใหม่ในทางศาสนานั้นท่านไม่ให้เราลหลงไหลถึงขนาดนั้น วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ส่วนวันเดือนปีที่เคลื่อนคอยนั้นให้เข้าใจว่าแม้จะใหม่เท่าไหร่อายุก็เก่าไปอัจจยันติอโหรตาชีวิตตังอุปรุจจติวันคืนเคลื่อนคอยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกทีอัจเชวะกิจจมาตับปังโกชัญญามลนังสุเว คุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำในวันนี้เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ความตายจะมาถึงเราแม้ในวันพรุ่งนี้นะฮิโนสังครันเตนามาห้าเซเนนัจจุนาไม่มีใครสามารถจะพัดเพียนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้วันนี้เราเห็นหน้ากันอยู่แต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะนั้นการไม่ประมาทนี่มันจะถือเอาประโยชน์ได้ตลอดพระพุทธเจ้าท่านเคยพูดกรรมฐานโดยก่อนพิสุทธังหลายกรรมฐานมีอยู่สองชนิดสองชนิดนะมันมีถึงแปดหมื่นแปดแสนก็ตามแต่รวมแล้วมีอยู่สองอันหนึ่งสพัพพติกกรรมฐานกรรมฐานที่ทําได้ตลอดไปทุกคนไม่วันนะบ,บวชไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่าคนหนุ่มไม่ว่าคนแก่ 2. อบริหารนิยกรรมฐานกรรมฐา,านที่จะต้องบริหารอาจจะไม่เหมาะกับชาวบ้านแต่เหมาะกับนักบวชอาจจะเหมาะกับคนหนึ่งไม่เหมาะกับคนหนึ่งแต่กรรมฐานที่จะต้องทำตลอดเหมาะกับทุกคนทั้งนักบวชทั้งชาวบ้านทั้งคนแก่ทั้งคนเฒ่าทั้งคนหนุ่มทั้งคนไข้ไม้คนใกล้จะตายมรณานุสติกรรมฐาน คือกรรมฐานที่ตั้งจิตและลึกถึงความตายอยู่ตลอดนักบวชก็ตายเป็นคนแก่คนเท่าคนหน่คนหนมคนสาวบางคนตายมาตั้งแต่ในท้องดังที่กล่าวว่าเจ้าของบ้านไม่มีลูกลูกตายมาตั้งแต่ในท้องลองคิดดูสิเจ้าของบ้านจนแก่จนเท่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่ตายแต่ลูกตายมาแล้วตั้งแต่ในท้อง ทำไมเราจะต้องไปประมาทปีหนึ่งสาวันนั้นมันไกลเกินไปคิดทุกวันก่อนจะหลับจะนอนสอนตนเองวันนี้เราได้ทําอะไรทําอะไรบ้างเป็นคุณงามความดีพอจะได้เป็นอุปนิสัยปัจจัยทำอะไรบ้างเป็นความชั่วเบียดเบียนตนเองผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาใจถ้าเห็นความชั่วของตนเอง ก็ตั้งอกตั้งใจใหม่เสียวันหลังวันหน้าจะาไม่ทำเอกเราจะกระทำแต่สิ่งที่ดีที่งามตื่นมาสวดคาถาดีใส่น้ำกินล้างหน้าพระพุทธเจ้าว่าคาถาดีสั้นติเกมลนังไม่หั่งหินนาภาโววินาสต,ติเป่าลงไปในน้ำกินเข้าไปล้างหน้าเข้าไปทุกเชา้าคาถาดีท่านพันว่าอย่างนี้เป็นคาถาให้ เป็นผู้จำสใสเบิกบานอยู่ใกล้พระรัตนตรยัยถ้าผู้ภาษาบาลีมันจำไม่ได้สันติเกมรนังไมหั่งคินาภาโววินาสติก็เอาภาษาไทยความแปลมันสันติเกมรนังไม่หังาาววาาา่ง,งแปลว่าโอ้ความตายใกล้เรามาอีกแล้วเนาะินาภาโววินาสติความพัดภาคจากลูกจากพัวจากเมียจากทรัพย์สมบัติเข้าของ จะมาถึงเราในไม่ช้านี้เราจะไม่ได้เมาเดียวนี้พากันเมาเหลือเกินเมาเหล้าเมายายังไม่พอเมาชีวิตปิดสิ้นจนลืมตาย